สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ต่อจากการเรียนซูมจากครั้งที่แล้วนะคะ ในเรื่องของการคัดลายมือ ทีนี้มาดูรูปแบบตัวอักษรที่เวลาเราคัดลายมือเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น2อย่างก็คือตัวแบบอารักษ์นะคะ แบบนี้แล้วก็แบบหัวกลมตัวมนนั่นเอง มาดูในรูปแบบของอารักษ์นะคะ ก็จะเป็นแบบหัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนไม่ทันหนูสามารถหยุดคลิปแล้วก็ดูลักษณะของพยัญชนะสระวรรณยุกต์แล้วก็ตัวเลขไทยได้เลยนะคะ ทีนี้ตัวอักษรแบบอารักษ์เนี่ยส่วนมากเขาจะนิยมในการคัดลายมือในการแข่งขันในการประกวดต่างๆ หรือฝึกทักษะการเขียนตัวพยัญชนะของเราเนี่ยให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาแบบกระทรวงศึกษาธิการอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกเขียนพยัญชนะหรือสระในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการ ฝึกเริ่มต้นของการคัดลายมือนั่นเอง หรือถ้าใครยังทำแบบนี้ไม่ได้ หรือพยายามแล้วยังไม่ได้ ให้นักเรียนเริ่มจาก การเขียนตัวหนังสือแบบมีหัว นะคะ นักเรียนบางคนส่งงานคุณครูมาเนี่ยหลายคนเลยแทบไม่มีหัวมานะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มคัดลายมือที่ดีคือเราจะต้องใส่หัวของพยัญชนะสระแต่ละตัวให้มันชัดเจน แล้วค่อยๆฝึกการลากเส้นตรง การลากลงมา การลากขึ้นไปให้มันตรงเพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการคัดลายมือเนี่ยเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ แล้วมีความจำเป็นไม่ใช่แค่วิชาภาษาไทยนะคะ ในทุกวิชาแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันในอนาคตต่อไปนะคะ ลายมือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถ้านักเรียนลายมือไม่ดี ลายมือไม่สวยหรือเขียนแล้ว คนอ่านเนี่ยอ่านไม่ออก อาจจะทำให้เราเนี่ยสื่อสารกันผิดพลาดก็ได้นะคะ ทีนี้มาต่อในเรื่องของการใช้ภาษาในการเขียน แน่นอนว่าในการเขียนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนบทความงานวิจัยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนักเรียนไปสักนิดนึง ถ้าแคบลงมาก็จะเป็นการเขียนนิทาน การแต่งกลอน การแต่งบทประพันธ์ การแต่งเรื่องสั้น อันนี้คือพวกเราจะต้องเจอกันอยู่แล้วในช่วงของมัธยมต้นนั่นเองนะคะ เวลาเราเขียนต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าการเขียนถือได้ว่าเป็นการถ่ายทอดในเรื่องของความรู้สึก ความรู้ ความคิด ความต้องการของผู้เขียนให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพราะฉะนั้นในการเขียนงานต่างๆ หรือแม้กระทั่งเขียนงาน เขียนการบ้านส่งคุณครูเนี่ย ก็จะต้องอาศัยความรู้เดิมในการเขียนนะคะ และที่สำคัญก็คือการเลือกใช้คำให้ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อที่จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถเข้าใจเราได้ง่ายนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็บันทึกลงในสมุดได้เลยนะคะ ไม่ต้องบันทึกทั้งหมด เอาแค่เราเข้าใจในสมุดของตัวเอง หลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยถ่ายรูปส่งมาให้ครูก็ได้นะคะ การเลือกใช้คำให้ถูกต้องตามความหมาย มาดูความหมายในส่วนของความหมายที่แท้จริง นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าฆาตกรจุดๆให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ในช่องว่างเนี่ย มี2ตัวเลือกมาให้ คือคำว่าหัวแข็งกับปากแข็ง ดูซิแล้วว่าเราควรเอาคำไหนมาใส่ให้มันเหมาะสม นะคะ ลองทำ3ข้อ ลองคิดเองนะว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยจะถูกต้องกับเฉลยหรือเปล่า เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะคะ ใครไม่ทันก็กดหยุดคลิปได้เลยนะมาดู ฆาตกร ควรใช้คำว่าอะไรดี หัวแข็งหรือเปล่า หรือปากแข็งดี นะคะมาดู ฆาตกรเราจะใช้คำว่าปากแข็งนะคะ ฆาตกรปากแข็งให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ปากแข็งก็คือเป็นการไม่ปริปากออกมา ไม่พูดความจริงออกมานั่นเอง นะคะ ตำรวจจับกุมวัยรุ่นที่จุดๆๆกันอยู่ในบ้าน เราจะใช้คำว่าอะไรดี หมกมุ่นหรือมั่วสุมดี นะคะมาดูเฉลย เราจะใช้คำว่ามั่วสุมนะคะ ตำรวจจับกุมวัยรุ่นที่มั่วสุมกันอยู่ในบ้าน เราจะไม่ใช้คำว่าหมกมุ่น ถ้าใช้คำว่าหมกมุ่นเนี่ยอาจจะแบบ มุ่งเน้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ หมกมุ่นอยู่กับ หนังสือต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคนรวมตัวกันมาก เราจะใช้คำว่ามั่วสุมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไปในทางที่ไม่ดีแล้ว นะ พนักงานจุดๆๆเรื่องหัวข้อการประชุมพนักงานอะไร พนักงานหมกมุ่นหรือเปล่า หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องการประชุมได้ไหม หรือพนักงานขบคิดเรื่องหัวข้อการประชุมมาดูเฉลยนะคะ เราจะใช้คำว่าขบคิด เราจะไม่ใช้คำว่าหมกมุ่นนะลูกนะ เราใช้คำว่าขบคิดเหมือนใช้ความคิดว่าวันนี้เราจะประชุมในเรื่องอะไรนะคะคำว่าหมกมุ่นก็อาจจะไม่เหมาะสมในการใช้คำในประโยคต่างๆนะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่ง ความหมายตามบริบท มีคำมาให้ทั้งหมด3คำนะคะคำว่าคับคั่งหนาแน่น แล้วก็แออัด เด็กๆลองเอาคำพวกนี้ไปใส่ลงในช่องว่างทั้งหมด3ข้อ ดูซิว่าจะตรง กับของครูหรือเปล่านะคะ มาดูในส่วนของประโยคแรก ในเมืองหลวงมีชุมชนจุดจุดจุดจำนวนมากเราจะใช้คำว่าอะไร ในเมืองหลวงมีชุมชนคับคั่งหรือเปล่า หรือในเมืองหลวงมีชุมชนหนาแน่น หรือ ในเมืองหลวงมีชุมชนแออัด เราเคยได้ยินตามข่าวนะคะ เรื่องชุมชนนั้นชุมชนนี้คลัสเตอร์ต่างๆ มันมีความทำไมเอ่ย มันมีความแออัดหนาแน่นหรือคับคั่งนะคะ มาดูเฉลยกัน ข้อแรกเนี่ยเราจะใช้คำว่าแออัด นั่นหมายความว่าในเมืองหลวงเนี่ยมีชุมชนแออัดจำนวนมาก ก็คือมีชุมชนมาก แล้วก็เป็นลักษณะบ้านที่มันติดติดติดกันติดติดกัน นะคะ เราจะ ไม่เหมือนกับว่าไม่มีพื้นที่ระบายเนาะ เราจะใช้คำว่าแออัดในชุมชนนี้นะคะ ข้อที่2 ถนนมิตรภาพมีการจราจรจุดจุดจุดอะไร เหลือ2ข้อและคับคั่งกับหนาแน่น เราก็จะใช้คำว่า ถนนมิตรภาพมีการจราจรหนาแน่น ก็คือรถเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ เราจะใช้คำว่าหนาแน่น เราไม่สามารถใช้คำว่าแออัดได้นะคะ มันคือถ้าพูดไปเนี่ยนักเรียนก็เข้าใจแหละแออัด หรือหนาแน่นต่างๆ ความหมายมันก็คล้ายๆกัน แต่ทีนี้ต้องอยู่ขึ้นกับบริบทด้วยว่าเราจะใช้กับอะไรนะคะ บางคนอาจจะใช้บริบทผิด แต่พอพูดมาก็มันก็เข้าใจนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการเขียนงานต่างๆ เราจะต้องใช้คำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้าย คนแห่ชมเข้างานประกวดหนังสือคับคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคับคั่งคือเยอะมากๆ อย่างคับคั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการเลือกใช้คำให้ถูกต้องตามความหมาย ไม่ว่าจะเป็นความหมายที่แท้จริงหรือตามบริบทต่างๆนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ